ก่อนอื่นสวัสดีก่อน
กำตังมาเลยครับเอาเครื่องไปเลย
จำกันได้ไหมครับ ยันม่าตัวนี้ที่น้องบิวไปเอามาสี่หมื่นนะ
ขายครับขาย
<laughs> ตอนนี้กำลังแต่งรอ เออจะเปลี่ยน
เดี๋ยวจะร้อยหกสิบมาวางแล้ว
จะเปลี่ยนแท่นเครื่องอะไรบ้างไม่รู้นี่นี่นี่
ร้อยร้อยห้าห้าบ้าไม่พอจะร้อยหกสิบแล้ว
ฮะ อันนี้เขาอะไร
อีกหน่อยก็ร้อยแปดสิบมาวางเครื่องนะ
ฮะ ที เค เค นี่คือย่อมาจากอะไรเนี่ย มันมันสื่อถึงอะไรเนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้
ลำบาก
ไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ย เรือเหรอ
มงคลเรือ
มังกรเรือ
บาน
บ้านมงคลบ้าน
เออ
บานไปเรื่อยเลย
เดี๋ยวครับ ใกล้จะลงนากันแล้ว
ขาย
ไล่เช็ค
เดี๋ยวซื้อร้อยหกสิบมาวาง
ฮะ
เดี๋ยวร้อยหกสิบวาง
เออ ร้อยแปดสิบเลย
เอาไปสิบวางแค่นี้
ร้อยร้อยแปดสิบวางนี่เดี๋ยวน้องใบจะเอาไอ้ตัวร้อยแปดสิบมาวางในคันนี้เนี่ย จะถอดไอ้เครื่องนี้ลงไปไถนานะครับ จะเอาไอ้ไอ้ ที เอฟ ร้อยหกสิบ แอล เนี่ยลงไปไถนา วางคูต้าร้อยแปดสิบแทน เดี๋ยวหาโค้งก่อน เนี่ย ตัวนี้ก็แรงนี่เปลี่ยนโมเล่หน้าอะไรวะเนี่ยอันเนี้ยหน้าห้า
ไปไป
ดูอาการแล้วอะ
หมุนติ้วเลย
อืม มันไปเลย
แล้วเอาเอาไอ้ตัวไหนมาใส่อะสีเหลืองนู่นเหรอ
จอแท่นไหม แท่นไม่ได้
อ้าวแล้วสีเหลืองที่พ่นมา
นั่นแหละนั่นแหละ
ฮะ
รวมร่าง
อ้าวนี่นี่นี่ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่โอ้โห นี่ เห็นว่าน้องบิวว่าจะเอาตัวนี้ใส่นะครับ
ก็ว่าอยู่แหละ
นี่ไง
ว่าอยู่จะยกร้อยแล้วถอดทำไม จะถอดแท่นในตัวนึงทำไมเนี่ยยังอยู่
ตัวแรงตัวแรง
คนละเวอร์ชัน
ไม่เหมือนกัน
ยังไงเนี่ยเอาไอ้สีเหลืองมาใส่ก่อนแล้วก็เอาไอ้ตัวนี้ใส่อีกทีนึง
อ่า
โอ้โหจะสูงไปไหนวะเนี่ยเนาะ
เจ็ดเจ็ดนิ้วอะ
เจ็ดนิ้ว
นี่นี่ไง
แล้วจะหมุนได้ไหมนะ
ได้
หมุนได้
เจ็ด
ตัวบ้านกัน
แล้วนี่ไงนี่ไงที่ที่ทำเนี่ยทำให้
นิ้วเหรอ อ๋อหมุนเครื่องได้
อีตัวบ้านกับเจ็ดนิ้วอะ
อืม ถ้าแท่นมันต่ำมันหมุนเครื่องไม่ได้เพราะมันแท่นยกสูงนะ ไอ้
โอ้
บางโคนมันยกสูงนะ
หนีน้ำ
ไอ ถ้าไม่ยกเจ็ดนิ้วพี่เนี่ยเนี่ย มันโดนตรงนี้เวลาหมุนเครื่องเนาะเนี่ยเนี่ย มันจะโดนในตัวนี้เห็นน้องบิวว่านะ เลยต้อง เสริมยกสูง โครงกระทิงแดงนะครับ สามคันโครงกระทิงแดงล้วนๆ จะวิ่งได้ถึงร้อยป่ะยังไม่รู้เลย
ได้ใส่ล้อยางนะ
ผม ว่าจะเอาเครื่อง
เออใช่ละรอยยางรอยยี่แน่ละ
จะเปลี่ยนเอาเครื่องแปดสิบวางเลยมั้ง
โน่นโน่นเอาไอ้ตัวนั้นมา
ตัวแรงในตำนาน
โอ้ถึงแล้วลูกซุปขัดอะ ขัดมาหามือเลย ก็ไม่
เดิมๆนะครับเครื่องนี้ไม่ได้มีการปรุงแต่งอะไรเลยเดี๋ยวจะใส่กันแบบสดๆเลย
เดิมตรงไหนเนี่ยสติ๊กเกอร์แรง
ฮะ
เออ
สติ
มีแต่สติ๊กเกอร์
สติกเกอร์ของใครนะเอามาติดไว้นะ
อืมยัง
ลง
ไปหลอกเขาทั่ว
โอ้ลงกึ่งบวร
เออแต่แต่เครื่องยังไม่แกะเลย
ดูใบไม่แกะเลยพักไปพัก
แล้ว
เดี๋ยว
เอ๊ะเวลาเขาคุยอะไร
ช่างกำลังวัดอยู่นะครับ
ตรงนี้เนี่ย
ถ้ามันไม่ตรงกันคาดเคลื่อนนี่เดี๋ยวสายพานบิดมันไม่แรงอีกอะ เครื่องเบี้ยวอีกอะ
หนักไปความด่วนของเขาความ หมายเขาบอกไปทางนู้นวันนี้
เหล็กพับดีกว่าสวยกว่าชั้นเดียวเลย
ไปหนึ่ง
เนี่ย
อืม รูมันสไลด์ได้อยู่แล้ว
บายบอกนะ เครื่องนี้นี่ไม่จบนะถอดแล้วถอดอีก
บาน
ขันน็อต เป็นร้อยรอบแล้วอะ <laughs> บายบอกอะ
เราจะรูดแล้วเนี่ย
<laughs> เออ วิ่งเป็นเรือแล้วทีเนี้ยไอ้คันเนี้ย
ใส่บางคนยึดดีแล้วอ่ะ
เออ
แท่นไม่จบอีกแล้ว
เดี๋ยว มือ
ไม่เอาแล้ว
เดี๋ยวเจาะแท่นก่อน
ต่อเลย
เอาเลยนะ
อืมเชื่อช่างใบสักอย่าง
ไม่ได้กระเจ้าไหมไม่อยาก
เออ
อืมทุนเลยนะเนี่ย
เอาให้พุน
อันนี้น็อกกี่ตัวแล้วเนี่ย
อืมอันนี้วิ่งมันกว่า มันใหญ่อะนะ
โอ้ย
โอ้โอ้โอ้
คอยังโห
หมดทั้งตัวเลยอะ
แทบไปนั่งขี่สว่านได้อยู่แล้วเนี่ย
ไม่ใช่คมดอกนะครับ
เฮ้ย
ใช้แรงล้วนๆ
มีเด็กขานกล้องร้องไห้ว่ะ
แทบจะขี่สว่านอยู่แล้วเนี่ย
เอาก่อน
เดี๋ยวเจาะรูขยายแท่นเครื่องเอาให้มันตรงนะฮะไม่งั้นแล้วมันเข้าไม่ได้ นะ ใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ได้ประกอบแล้ว แก๊สมันแพงนะครับตอนนี้
ข้างหลังเตานู่น
บอกว่าเราก็เล่นย้อนยุคกันเลย
แป้งเนี่ย
สะใจไป นะครับ ฟืนเพียบ นะเศษไม้เก่าๆจัดไป
ออกเปลี่ยนน็อตใหม่ก่อน น็อตนี้ใส่ดีกว่า
แพงนัก
เออ
เอา
อย่างนี้แล้วเนาะ
ไม่พูดถึงอะ พออัดน็อตไปแล้วแล้วเราไปเชื่อมติดเลยมันได้ไหม
แล้วในหน้าในหลังเนี่ย
อันนี้น่าจะน่าวะเพราะมัน
ฮัลโหล
สีมันติดอยู่
เชื่อมติดเลยอะ
แท่นติดก็แตกพี่
แตกเหรอ โอ้
ไม่เหมือนไม่
แท่นเจอ
มันเขย่าเนาะ
เหมือนน็อตไม่เหมือนน็อต
ความร้อน
มัน
แท่นเจอความร้อนไม่ได้
ไม่บอก
อ๋อ มันเขย่าเนาะ
มันเขย่าแตกหมดน้องก็แตก
ลองก่อน
ได้
ไม่ลองไม่รู้
ยังไม่ลบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
เดี๋ยวตัวนั้นก็เลื่อนมันก็ใส่ก็ได้มั้ง
อืม ยังไม่ได้ลงเลยอะ
หรือไม่ก็ใส่ตัวนู้นก่อนก็ได้นะ
ยังไม่ได้สัมผัสที่โคลนเลยอะ
ใส่ตัวนู้นก่อน
ได้ยังไม่ลบ
ไปมา
ขึ้นมาที่
นะ
มึงถ้าเป็นแป้งใหญ่ๆเขาก็โอ้โห
เอาแหวนตัวนี้ใส่ใช่ไหมหรือแหวนแปะ
เดี๋ยวนอนไม่หลับ
กินกินเลยคุยรู้เรื่องภาษาไทย
ฮะช่างอะ
เออได้อยู่ได้อยู่
ไปแค่นี้แหละ
เอ
เดี๋ยวมันดีดแป๊บนอนไม่หลับ
อ
คุยรู้เรื่องภาษาไทยชัด
ได้อยู่ไหม
ได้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  ผ่านแล้ว เล็งแล้วเมื่อกี้เนี่ยแป๊กเลยเข้ากรุ๊ปเลย
สวยดีอะเนาะ
ดูอาการแล้ววะ
ฮะ
ฮะไว้ไอ้เครื่องนี้พี่คงแตะไม่ได้แล้ววะ
ทำไม
มีกี่บาทเนี่ย
ฮะ ดูแล้วมันแรงเกินแน่นอนกลัวมันจะเหมือนนี่ไอ้นู่นที่แตะครั้งแรกกันนั่นนะ
อ๋อ
พลิกคือมุมคว่ำคว่ำคอมเมนต์ไปเลย
ประสบการณ์ยี่สิบปีนะ
เออประสบการณ์ยี่สิบปีอะร้อยห้าห้าลงไปเลย
ลง
ว้าว
ไอ้นี่ร้อยห้าสิบนะ
น้ำก่อน
ขนาดเจ้าของเครื่องเองความมาแล้วพี่ บมแหกร่องความอะ
ใคร
ผมเนี่ย
ไปกับเหมือน
ตัวบ้านนะ
ไม่มีแหวนสปริงอ่ะ
มีสายใส่อยู่ เนี่ย
พยายามซื้อแหวนสปริงไอ้ตัวทองบิว
มันหนาใช่ไหม
มันจะหนาแล้วมันจะแข็งกว่าไอ้แหวนสปริงอย่างเงี้ยพอขันตึงๆมันยืด
ยืด เออใช่ยืด
มันไม่แน่น
เอ้ยนี่นี่เราล็อกตายได้เลยเนาะ ใช่ไหม
ได้เลย
ได้เลยตัวบนนะ ตัวล่างเขาขยับหา
ไปเลย
ฮะ
หอบ ร้อนๆเงี้ยแบกคอไปหอบขึ้นมา
ไอ้ไม่เท่าไหร่พี่ตอนแห้งแล้วชักขึ้นนี่แหละ
เออหอบชิบหายทั้งเหนื่อยทั้งหอบเลยล่ะถ้าไม่มีน้ำไปเกือบตายแล้ว เครื่องไม่รู้จะ
เต็มตัวเลย อืมเอามา
เอ้า
ร้อนชิบหายเลยเนี่ย
อืม
อืมไหวไป
ไม่มีความเย็นเลย
เมนูเย็นนี้นะครับ อ่อมไก่กับ ผัดไก่สองอย่าง
ไก่บ้านนะ
ไก่บ้าน อืมอ่อมไก่บ้านนะครับกับผัดไก่บ้านจะเหนียวแค่ไหนเดี๋ยวต้องลอง
ตรงนั้น
นี่เหลือนี่เหรอ
<laughs>
เดเบลี่นี่เหรอ
เมนูเย็นนี้ครับ
พอเราไปยังพอเราอ่ะ
ยังยังพอเรายังอยู่
อืมอ่อมมั้ย
เดี๋ยวแบบ ฉลอง เรือใหม่ครับเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเราขึ้นเรือแล้ว
จิ้มหน่อย
อ่อมไก่เลยร่มไก่หนึ่งตัวเลยวันนี้ไก่บ้านเลย ฉลอง ที เอฟ ร้อยห้าสิบ
เอาเลย เอาเลยบัสที่จับเลย
อ๋อว่าแล้วน็อตเดินไปไหนนี่โอ้โห
เอา
อยู่นี่หมดเลย
เอ้ยกูจับหางดีกว่าหลังไม่ค่อยดีวะ
ไปเลยไปเลย
เอาเอาเอา
ทิ่มลงวางกับพื้นเลย ไป เอาอีกไหม
สุด
เดี๋ยวไหม
เอาแล้ววะช่างร้อง
วางบน
จัดให้
ว้ายบางคนทะลุ
ต้องต้องเอาขึ้นหน่อยมั้ง
ลองบางคนมาลอง
อะไรมันโคนอะไรแล้ว
เนี่ย
ต้องสาวขึ้นหน่อยวะพี่วาเหรอ
วางลอก วางลอกเลย นะวางไงบิวมาซักลอกนี่ กูชักไม่ได้เนี่ยสีถลอกปอกเปลือกหมดอะมึง
<laughs>
เดี๋ยวกูก่อน
อืม
วางลอกลง หรือยกขึ้นก็ได้
อุ้ยดึงเส้นไหนวะเนี่ย
สีขาวเลย
เฮ้ยเอ้ยยกยกขึ้นเลยยกขึ้น ยกขึ้นเลย ยกขึ้นอีก ยกขึ้นอีก
สุดแล้วมันไม่ไปแล้ว
โซ่มันคัดนะพี่ มันไม่ยอมพลิกมันไม่รู้
ไปงัด ง้างตัวขึ้น ยกขึ้นเออแรงดีอะมือเออ
ตั้งพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันติดข้างหน้า
งับ
ไม่เกี่ยว
นี่นี่งับ
เออ ดันไป ไอ้ทิศ
ไปยัง
อย่างนี้นะ อันนี้มึงอยากได้ขนาดไหนมึงเลื่อนเอาเลยปลดโซ่ออก
เดี๋ยวยังนะเบล
โอ้แค่นี้มันก็นักอยู่มันไม่ไปไหนแล้ว เลื่อนไปจะได้ซ้ายเลื่อนขวานี้ออกเออ เอาผ้าออกมันมองไม่เห็น
ไม่เห็น
อ
เอาเลื่อนืไป
ม
อืมก็ไปแล้วเอาเหล้าไว้กลับบ้านเลย
ไปทางไหน
ของคล้องนี่ไหมใส่
มันฤาษี
เออ ได้ดิเออเอา
นะเป็นไง
เอา
พอ
เอาแค่ไหน
เอาตั้งลงเอา โอเค
ไม่เอาไปไหนแก
หาไม้หาไม้มาตั้งหน้าให้มันตรงไว้ดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เนาะมันได้ทำง่าย
มันไหลลงมาแล้ว
เอ๊ะ เอาคราวนี้ขยับเอาเอ้ง
โอ สวยงาม
เอาเลยตามสบายพี่
ตามสบายคนเดียวได้
ได้เลย
ติดไหมลองเอามือหมุนลองควงไหม
ไม่ติดละ
ลองนี้
โอ้โหสูงลอยขนาดนี้เนาะ
ถ้าติดอีกก็หน้าสี่แลู้วสี่สองตัวแล้วคันนี้
บ เท่าไหร่ฮะ
โอ้ หน้าเก้ากับหน้าสี่ยัดใส่กันเลยงั้นเนี่ย
ฮะมันไปเสร็จประมาณเจ็ดนิ้วเลย
เจ็ดเต็ม
เจ็ดเต็มเลยเหรอความสูงอะ จากจากพื้น ตัวตัวโครงรถนะครับ
ผมว่าใช่นะ
เจ็ดนิ้วไหม
เออ
โอ้โห ถึงไหมเจ็ดนิ้ว
เจ็ดเต็มเต็มอยู่นะเนี่ย
เออ
เนี่ย
ปิง เจ็ดนิ้วครับ
อุ้ยอะไร
ตัวบางอย่างนี้เลย เนาะ
ใกล้จะเสร็จแล้วครับ มันผลักดันไม่ค่อยไปนะ ติดสี
สีหนาสีแดง
ได้ไหม
อืม
ขึ้นแล้ว
ได้แล้ว
สีสีก็สีโรงพยาบาล
เอ๊ะเป็นที่อะไรรถสตาร์ทตายเนี่ย
แปดสิบ
โอ้แต่ไม่ไหวอันนี้ไม่เกี่ยวกันนี้ได้อยู่แล้ว
มามาพี่แป้ง
ยิ่งสูงยิ่งสั้นลงอะ
โดยที่ เปรี้ยวไม่ไม่แค่
บ้านไทยเจ็ดสิบเจ็ดสิบหก
แค่ป้อง
ยิ่งสั้นรอบยิ่งสูง
ฝากไว้ตรงด้วย
จะลดอีกจะให้เหลือเจ็ดสิบห้าอยู่เนี่ยตั้งเลย
ไม่
โอ้
นะ
ไม่ตรงอ่ะตรงไหมนะ
เนี่ยถ้าแกอยากกินนะ
ไม่ตรง
เข้าไปแล้วมันเอาไม้แอบหนีรู้ไหม
แล้วด้านล่างมันด้านบนยังไม่ได้ขันนะ
พี่เดียวดึงไป ดึงไปดึงแท่นล่างไป
ไปแล้วไปแล้ว
เออไม่คุยก็ไม่คุยแล้ว
ไม่ให้พี่ดึงแท่นล่างไปให้ได้
ที่หลังไปแอบไปแต่
อ๋อ อ่ะ
เกิน
เอา
ตอกออกมา
แค่นี้ก็หิวแล้ว
ไม่ไม่มันเจาะรูกลางมันเนาะ
อ๋อ
ให้นะ
เจาะรูที่สอง
ให้นะทำกินเลยนะไหม
อันนี้สถานหย่อนแล้วล็อกหมดเลย
ไม่ทันแล้ว
ติดไหนอีกมึงก็ตัดนู่นอีกอะข้างในดิ
พี่เก็บไปต้มนะ อะไรว่าไม่กินเป็นข้าว
ติดไหม
เออ
ติดไหม
ไม่ติดแล้ว
ติดแล้ว
ลองได้ก็ใส่พาร์ทเส้นนี้เลย
เส้นนี้เลยได้เลย
เส้นนี้เลยล็อกเลย
โอ้แต่ตึงตึงนิดหน่อย
ใช่
ไม่ตึงก็ขยับถอยไปนี่ไม่ชิดแล้วไหม
นี่เขาเสียใจนะเขา
เอา
แอบติด
ค่อยงก
เออเอาแล้ว
ถ้าไม่อยากให้ตึงก็เพิ่มอันนี้เบอร์อะไรเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าแปดสิบ
แปดสิบ
เจ็ดเก้าแปดสิบเบอร์แปดสิบพอดีอยู่มั้ง
นี่แล้วเจ็ด เจ็ดเก้ากำลังสวยแล้วมันจะมันจะว่า
แปดสิบเหมือนกันนะ
แปดสิบ
ลองนี้
ใครห่วงกระเบนมานี่หน่อย เบนเบนหาพี่บิวนี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอขันขันแล้วก็
ถามแกอย่างเปล่า
ขึ้นสะพานแล้วค่อยไปเอาของ
จะมาจับกล้วยมาแบบคนบอกกล้วยร่วง
ไม่โดน
ฮะ
เออไม่โดนละ
ไม่โดนใช่ไหม
ใช้ได้เจ็ดเก้า
อืม
เบอร์เจ็ดเก้าเลยมั้ยสายพาน
เอา
ทำ
ขันเลยอย่างเงี้ย
พอดีทุกอย่างแล้วรถก็ไม่มีสายพานไป ดีสายพานอยู่บนรถอะ
ตอกแค่นี้มันตรงกันนะไม่มา
ไม่งั้นได้เข็นขึ้นแล้ว
ฮะ เอออันอันล่างอ่ะ ใช่ไหม
หัวหัวดึง
อือหือ
ผ่อนเราได้ใจเลย
บอกเลยเนาะ
โอ้โห มาฟังเสียงหอบกันนะครับเสร็จแล้ว
ไล่ควันหน่อย
ไอ้นี่โม่แล้วไอ้เครื่อง
แม่ถ้าได้ท่อซิ่งเนาะ
ไปยัง ไปนะ
ที เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ โอ้โห แน่นอนว่ะ
แต่ควัน
<laughs>
แต่ควันไม่ต้องพูดถึง ควันไม่ต้องพูดถึง
ท่อเดิมครับ ถ้าเป็นท่อซิ่งน่าจะแหมเสียงน่าจะสนอหูกว่านี้เนาะ
โอ้ไม่ออกแล้ว
แกขึ้นออกมาแล้วแล้ว
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ ที เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ ยันม่า ว่า
วิ่งวิ่งกันเลยนะ เลยนะ อยากฝาลากฝาลากมาพี่
เหมือนเอาขาพริกจะมาพุ่งมาท้องเรา
ไม่มีคนด้วยหาเนี่ยอยู่กับคนเลยอะวิ่งกันหมดดี
ถ้าใครจำได้กันนี่นะครับคันนี้แหละที่เราไปเอาไอ้เจ้ายันม่ามาของน้องไบร์ทนะที่ไปด้วยกันมาวันนั้น
มันไม่มีคนพี่มันหาคนอย่างเดียว
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
วนมันเลยอะ
โอเคครับ บ๊ายบาย
มันไม่เหมือนพึ่งหลวงพึ่งหลวงมันหนี
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโกตี๋ ลั่นทุ่งกันด้วยนะครับ
โอ้
สวัสดีครับ
รถว่าไปไบ
มันวนอยู่กับคนเลยนะ